สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสังขยาฟักทองกันครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นฟักทองญี่ปุ่นครับนี่เลือกใช้ได้ทั้งฟักทองปกติหรือว่าจะเป็นฟักทองญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลือกได้ตามความชอบเลยนะ ไซส์ฟักทองที่เรานำมาใช้นี่ก็เลือกได้ตามความชอบเช่นกันครับ อย่างลูกนี้ที่ผมใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งโลกว่าๆครับ แล้ววันนี้ผมก็จะทำทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับนี่ไซส์ลูกเล็กก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ขีดครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมฟักทองก่อนเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดเปลือกด้านนอกให้ดีเลยนะครับ แล้วก็มาเจาะควักไส้กันเลยครับ วิธีการเจาะก็คือใช้เป็นมีดปลายแหลมอย่างเงี้ยครับ เจาะลงไปได้เลยนะครับ เจาะเพื่อจะควักเอาไส้ด้านในออก นี่ครับ เราก็จะเจาะฝามาได้เรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านในจะมีเม็ดอยู่ครับ ก็ให้เราขูดเอาเม็ดออกด้วยนะครับ ที่ฝานี้ก็เหมือนกันนะ ขูดออกก่อนเลยครับ แล้วก็ในลูกฟักทองครับ ก็ใช้เป็นช้อนแกงกินข้าวก็ได้ครับ หรือว่าช้อนเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้ควักเอาเม็ดออกได้ง่ายครับ เอาออกให้หมดเลยนะ ทั้งเม็ดแล้วก็ตัวไส้ของฟักทองครับเราก็จะได้เป็นฟักทองที่เราควักเอาไส้แล้วก็เม็ดด้านในออกไปเรียบร้อยแล้วนะ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็นำฟักทองไปล้างด้านในให้สะอาดเลยนะครับ นี่ผมล้างเรียบร้อยแล้ว ก็เราคว่ำไว้อย่างนี้นะครับ คว่ำเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะ เดี๋ยวนี้เราพักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของสังขยากันต่อเลยครับ ใบเตยครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หั่นไปท่อนๆไว้ได้เลย แล้วก็ไข่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นไข่เป็ดนะใครไม่สะดวกหาไข่เป็ดจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ตอกใส่ลงไปในใบเตยได้เลยครับ แล้วก็น้ำตาลโตนดครับ เลือกใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดแท้นะครับ เวลาทำออกมาจะหอมอร่อยครับ แต่เกิดใครหาไม่ได้จริงๆก็น้ำตาลปี๊บก็ใช้ได้เช่นกันครับ ใส่รวมลงไปได้เลย อันนี้ผมชั่งตวงไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนผสมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับแล้วก็เกลือครับ ใส่รวมกันได้เลย เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการขยำครับ ขยำให้น้ำตาลเกลือแล้วก็ไข่ใบเตยนะครับ เข้ากันดีนะ เวลาเราขยำใบเตยก็จะออกกลิ่นหอมมาอยู่ในตัวสังขยาของเราด้วยครับ ใช้มือก็สะดวกที่สุดนะครับ ขยำไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ ในส่วนของหัวกะทิเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ขยำไข่น้ำตาลเกลือใบเตยให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยครับพอเราขยำสังขยามาได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะสังเกตว่าน้ำตาลเริ่มที่จะละลายจนเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ไข่จะฟูขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะ กลิ่นของใบเตยก็จะหอมลงมาอยู่ในตัวสังขยาเรียบร้อยแล้วครับก็ให้เราเติมในส่วนของหัวกะทินะครับอันนี้ผมใช้เป็นกะทิสดนะ ใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ กะทิเวลาซื้อครับแนะนำว่าให้เราสั่งเขาว่าเป็นกะทิมะพร้าวขูดขาวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สั่งเขาก็จะใช้เป็นกะทิที่มีติดเปลือกกะลามาด้วยครับเวลาขูดนะก็จะทำให้มีกลิ่นของกะลาครับทำขนมออกมาจะไม่ค่อยอร่อยนะสู้แบบขูดขาวไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างครับเวลาเขาคั้นนะครับสั่งเขาด้วยเลยนะครับว่าคั้นแบบไม่ใส่น้ำนะครับเพราะว่าบางร้านเขาจะผสมน้ำในส่วนของหัวกะทิด้วยจะทำให้กะทิเจือจางเกินไปครับทำขนมออกมาก็จะไม่เข้มข้นนะ นี่ก็สั่งเขาเลยครับว่า มะพร้าวขูดขาวแล้วก็คั้นไม่ใส่น้ำครับ มะพร้าวหนึ่งโลก็จะคั้นออกมาได้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย กรัมครับในส่วนของหัวกะทินะก็จะนำมาทำสังขยาสูตรนี้ได้หนึ่งสูตรพอดีครับ ส่วนหางกะทิที่เหลือกับหัวกะทิอาจจะเหลือนิดน้อยครับก็สามารถนำไปทำแกงหรือว่าอาหารอื่นทานก็ได้นะครับนี่เราขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะครับแล้วก็น้ำตาลที่เราใส่ไว้ละลายจนหมดเลยนะ ใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งครับ พอเราขยำส่วนผสมต่อมาจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับจับดูการพ่นกำมังนะครับไม่ให้มีเป็นเม็ดๆน้ำตาลนะนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เรานำส่วนผสมที่ได้นี้มากรองก่อนเลยนะครับเวลากรองผมก็จะใช้เป็นกระชอนตาละเอียดเงี้ยครับหรือว่าใครสะดวกจะใช้เป็นผ้าขาวบางเลยก็ได้นะครับ ก็นำมาเทกรองได้เลยครับ เนี่ยครับกรองเอาในส่วนของใบเตยแล้วก็น้ำตาลที่ยังละลายไม่หมดออกนะครับ บีบเอา สังขยาที่เหลือออกไปด้วยครับ หมดเลยนะ และเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วอันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาในส่วนของลูกฟักทองที่เราล้างเตรียมไว้เมื่อสักครู่ครับ อันนี้ให้เราหาภาชนะที่ขนาดพอดีกับลูกฟักทองนะครับ ใส่ลงไปได้พอดีอย่างนี้เทคนิคนี้จะทำให้เวลาที่เรานึ่งฟักทองเสร็จแล้วอะลูกฟักทองจะไม่แตกครับ ฟักทองจะเป็นลูกสวยอยู่นะครับไม่แตกง่ายนะ ลูกเล็กนี้ก็เช่นกันนะครับ หาภาชนะมาใส่ให้เรียบร้อยเลย ภาชนะที่เรานำมาใส่ก็ต้องเป็นภาชนะที่ทนความร้อนได้ด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราต้องนำไปนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ สังขยาที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ครับนี้ก่อนจะหยอดให้เราคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงนะครับกันส่วนผสมนอนก้นนะ แล้วก็เทหยอดลงไปในลูกฟักทองได้เลยนะครับ หยอดให้เกือบเกือบเต็มเลยนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยนะครับ วันนี้ส่วนผสมจะขาดไปนิดนึงครับแต่ลูกนี้ยังไม่เต็มขาดไปหน่อยเดียว อันนี้ทานเองอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไร นำไปนึ่งได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำฟักทองมานึ่งเลยนะครับ นี่ผมก็ตั้งรังถึงกับน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ ระวังไอน้ำนะครับ ปริมาณน้ำที่เราใส่ในรังถึงต้องเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเวลาที่เรานึ่งใช้เวลานานครับ แล้วก็นำสังขยาฟักทองมาตั้งได้เลยครับ เสร็จแล้วพอนำสังขยาฟักทองขึ้นมานึ่งนะครับ ให้เราลดไฟลงนะครับ ใช้เป็นไฟกลางค่อยไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคทำให้เรานึ่งสังขยาฟักทองมาได้เนื้อเนียนสวยครับ นึ่งใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับ จับเวลาเลยนะ อย่างลูกเล็กผมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ หกสิบนาทีนะ ระยะเวลาการนึ่งนี่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกฟักทองที่เรานำมาใช้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นลูกเล็กอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีก็จะสุกดีแล้วครับ แต่เกิดเป็นลูกใหญ่เราต้องเพิ่มเวลานะครับ อย่างลูกที่ผมใช้วันนี้ลูกไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เรานึ่งไฟอ่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกระทั่งฟักทองสุกดีนะครับ ในส่วนของสังขยาที่เราใส่ในตัวลูกฟักทองครับ ถ้าเกิดใครกะไม่ถูกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ผสมเผื่อไว้นิดนึงก็ได้นะครับ อาจจะทำเป็นส่วนครึ่งไว้ก็ได้ เพราะว่าสังขยาที่เหลือเราสามารถนำไปใส่พิมพ์ใส่ชามอะไรก็ได้ครับ นำมานึ่งให้สุกแล้วก็นำไปทานเป็นข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าจะนำมาทานคู่กับฟักทองเพิ่มสังขยาก็ได้เช่นกันครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งสังขยาฟักทองมาจนครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ระวังไอน้ำนะครับ นี่เลยครับ สังขยาก็จะฟูสุกขึ้นมาดีแล้วนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆครับ เขย่าดูก็ได้ครับ สังเกตดูเนื้อสังขยาครับ จะเด้งดึงแบบมีสปริงครับ อย่างเงี้ยแปลว่าข้างในสุกดีแล้ว หรือถ้าเกิดใครไม่แน่ใจครับ จะใช้เป็นไม้ปลายแหลมนี้ก็ได้นะครับ จิ้มลงไปตรงกลางครับ แล้วดึงขึ้นมา จะต้องไม่มีสังขยาที่เป็นน้ำติดอยู่ปลายไม้นะครับ อย่างนี้แปลว่าสุกดีแล้วครับ เดี๋ยวลูกเล็กผมนำออกมาก่อนครับ เพราะว่าลูกเล็กจะสุกก่อนนะ ส่วนลูกใหญ่ยังไม่ได้ที่นะครับ ต้องนึ่งต่อก่อน อันนี้ก็นำออกมาวางพักให้เย็นสนิทก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะผ่านะครับ เสร็จแล้วลูกใหญ่นี่เดี๋ยวเรานึ่งต่อครับ อันนี้ผมจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนชั่วโมงครึ่งว่าสุกหรือยังครับ ปิดฝาแล้วก็นึ่งด้วยไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนเหมือนเดิมเลยครับ นึ่งต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ผมก็นึ่งฟักทองมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูนะครับว่าสุกหรือยัง ใช้ไม้จิ้มดูได้เลยครับ อย่างนี้สุกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปิดเตาแล้วยกลงมาพักให้เย็นสนิทก่อนที่เราจะหั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็พักสังขยาฟักทองมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วครับ ผมใช้วิธีการใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ อันนี้แช่ให้เย็นสนิทก่อนเลยนะ ก่อนที่เราจะนำมาผ่าครับ มาแกะดูกัน นี่เลยครับ หน้าตาดูน่ารับประทานมากครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นสังขยาลูกเล็กแล้วเราเสิร์ฟทั้งลูกเนี่ยครับ หรือว่าใครทำขายนะ ก็สามารถ ใช้เป็นฝอยทองอย่างนี้ก็ได้ครับ มา โปะที่หน้าตรงส่วนที่เราหยอดสังขยาลงไปครับ ก็จะช่วยทำให้ ตัวสังขยาฟักทองดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ปกปิดตรงส่วนที่เราเจาะด้วยนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นฝาของตัวฟักทองที่เราเจาะมามาปิดก็ได้เช่นกันครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองผ่าลูกเล็กดูกันก่อนเลยนะครับ นี่เลยครับ เนื้อสังขยาก็เนียนดูน่าทานมากครับ นี่เลย แล้วก็ลูกใหญ่ครับ เดี๋ยวลองผ่าลูกใหญ่ดูบ้างนะ นี่เลยครับ เนื้อเนียนดูน่าทานเหมือนกันครับ สำหรับสูตรนี้ก็เหมาะมากครับ จะทำทานหรือว่าทำขายก็ได้เลยนะครับ หอมหวานมันเข้มข้นอร่อยมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ